เรียกได้ว่าตลกไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ เมื่อตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านหรือว่าสุดารัตน์โพน้ำคำนะครับ เจอยูทูบเบอร์บุกถึงบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะครับ เพื่อไปถ่ายรายการ โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า ทั้งยังไปปลุกคุณพ่อที่ไม่สบายเนี่ยลุกขึ้นมาสัมภาษณ์ ซึ่งตุ๊กกี้เห็นคลิปดังกล่าวจากแฟนคลับที่ส่งมาให้นะครับ เจ้าตัวเห็นแล้วถึงกับร้องไห้เพราะว่าสงสารคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ถูกรบกวน เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรตินะครับ ไม่เคารพสิทธิความเป็นมนุษย์ โดยตุ๊กกี้นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ระบายความอัดอั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ผ่าน Instagram ส่วนตัวนะครับ โดยระบุว่าเสียใจมากที่สุดนะครับ ท่านไปบ้านหนูไม่บอกหนูสักคำ หนูสงสารพ่อกับแม่มาก นี่คือการไม่เคารพสิทธิของมนุษย์ พ่อหนูไม่สบายก็ปลุกขึ้นมาสัมภาษณ์ ท่านไม่ได้ติดต่อลูกเขาเลย แต่ว่าท่านก็รู้นะว่าเนี่ยคือพ่อแม่ของตุ๊กกี้นะครับ แล้วก็แฮชแท็กพ่อกับแม่นะเป็นคนบ้านนอกเขาสั่งอะไรให้ทำก็ทำหมดทุกอย่างนะครับ ดูไปร้องไห้ไปทำไมใจร้าย เล่มให้เกียรติกันขนาดนี้ พ่อหนูนั่งได้ไม่นานเพราะว่าพ่อปวดหลังนะครับ เพื่อยอดวิวจนลืมกาลเทศะนะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กอีกอันหนึ่งนะครับ คือรายการใหญ่ติดต่อมาเรายังปฏิเสธเลย เพราะเราสงสารพ่อกับแม่ไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวของท่านนะครับ จากนั้นแฟนๆนะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวตุ๊กกี้นะครับ และอีกทั้งยังแนะนำให้ฟ้องร้องหรือแจ้งความเกี่ยวกับยูทูบเบอร์คนดังกล่าวนะครับ และควรลบคลิปวิดีโอของตุ๊กกี้ออกจากสื่อด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมาตุ๊กกี้อัปเดตเพิ่มเติมว่าคลิปดังกล่าวได้ถูกลบไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เธอมองว่าควรคิดก่อนถ่ายด้วยซ้ำนะครับ และมันก็ไม่ทันการแล้ว พร้อมกับติดแฮชแท็กด้วยว่าทางเราก็เซฟไว้เหมือนคุณรบนั่นแหละค่ะ งานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับ ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะครับ